ตอนนี้เราเดินเข้ามาใน โชว์รูมของ Royal Enfield นะครับ เมื่อกี้ตามหาสัญญาณไม่มีเลยมาอยู่ก็ตัดเอง โอเค ตอนนี้เราขอยืม Wi-Fi ที่นี่มาเรียบร้อย <coughs> ก็ นี่นะครับ เรามาอยู่ข้างในตัวโชว์รูมแล้วตัวนี้ ก็เป็นคลาสสิกเหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็น Bullet เราเอาเจ้าแก่ไว้ด้านนอกก่อน ตอนนี้เรามาดูรถอังกฤษกันก่อนนะครับ คงสงสัยกันนะฮะว่าทำไมถึงสนใจรถ อังกฤษผลิตอินเดีย ยี่ห้อนี้นะครับ ก็จริงๆแล้ว Royal Enfield เนี่ยประวัติศาสตร์เขาไม่ได้ด้อยกว่าชาวบ้านเขานะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์คันแรกของ Royal Enfield เนี่ยเกิดในปี 1901 ปีคุ้นๆไหมครับว่าปีนี้มันเป็นปีที่เกิดของอินเดียนเหมือนกันนะฮะแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย Royal Enfield มี โรงงานที่เกิดก่อนที่จะเป็นปี 1901 ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเขาผลิตพวก part สำหรับปืนไรเฟิลนะฮะแล้วก็จนมา เริ่มผลิตรถมอเตอร์ไซค์จริงๆจังๆเนี่ยประมาณปี 1909 นะครับ แล้วก็ รุ่นรถมอเตอร์ไซค์ที่ เรียกว่าอะไรสร้างชื่อเสียงให้กับ Royal Enfield เนี่ยก็คือ Bullet นะครับ ซึ่ง Bullet เนี่ยจริงๆถูกพัฒนากันมาตั้งแต่ปี 1932 นะครับ แต่ว่า เรียกว่าไง ตอนนั้นมันกำลังจะเข้าสู่ยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 Bullet ก็เลยไม่สามารถออกมาได้ จนประมาณปี 1947 เนี่ย จบสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วมันก็เลยกลายเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกนำออกสู่ท้องตลาดในยุคนั้นนะครับ ก็ไอตัวนี้คลาสสิก แต่ว่ามันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ เห็นไหม คือในยุคนั้นเนี่ยประมาณก่อนสงครามโลกเนี่ยไอ้ front end แบบ telescopic เนี่ยมันไม่มีนะครับ มันก็เป็นพวก Springer ซื้อสดครับ ครับ
ทำประกันไหมคะพี่
ประกันไม่ทำครับ
โอเคจ้า
ประกันไม่ทำเพราะเราไม่ค่อยได้ขี่ โอเค ว่ากันต่อไอตัว telescopic นะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ย มันเป็น swing arm ก็คือในยุคปี 1947 1930 เนี่ย มันยังไม่มี swing arm ส่วนใหญ่เป็น hardtail นะฮะเพราะฉะนั้น ไอ้ยุคเริ่มต้นของ Royal Enfield เนี่ยที่เขาสร้าง swing arm ขึ้นมา กลับมาแล้วครับ เมื่อกี้ โดน โทรศัพท์เข้ามาเลยค้างไปเลย โอเค ก็ตัวเนี้ยนะครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ เรียกว่าไงผลิตที่อินเดียแล้วจริงๆแล้วประมาณปี 1949 เนี่ย ประวัติศาสตร์นะเอาเลคเชอร์ประวัติศาสตร์กัน ประมาณปี 1949 เนี่ยตัว Royal Enfield ได้เริ่มส่งออก ไปที่ประเทศอินเดียเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยกองทัพอินเดียมีคำสั่งซื้อมอไซค์เข้ามานะครับ ไอ้จริงๆไอ้ก่อนหน้านั้นในช่วงสงครามโลกเนี่ยมันมี เรื่องหนึ่งก็คือมันมีเรียกว่า Flying Flea มันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ของ Royal Enfield ประมาณ 125 cc นะครับในยุคสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยกองทัพอังกฤษเขา จะทำยังไงให้ ทหารเขาเนี่ยเวลาโดดร่มลงมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ มีรถมอเตอร์ไซค์ขี่ได้เลยเขาก็เลยสร้างไอ้ตัว Royal Enfield 125 cc เข้ามานะครับก็เลย ใช้พวกเทคโนโลยีอย่าง Telescopic Swing Arm เหมือนกันนะครับแต่เป็นรถขนาดเล็กนะฮะ มันก็เลยกลายเป็นว่ามอเตอร์ไซค์ของ Royal Enfield เนี่ยไปยุ่งกับกองทัพตั้งแต่ยุคช่วงนั้นแล้วจริงๆมันก็ยุ่งแต่ต้นนะเพราะมันทำ พวกเรียกอะไร ปืนไรเฟิลมาก่อนนะฮะ ก็พอประมาณปี 1955 ตัว Bullet ก็ถูกส่งไปที่ อินเดียแล้วก็ไปประกอบที่นู่นนะฮะจน หลังจากนั้นมันก็เลยกลายเป็นไปผลิตที่อินเดียเต็มตัว พอเข้ามาในยุคประมาณปี 1970 1960 1970 ตัว Bullet ก็ถูกเรียกว่าอะไรอินเดียก็เป็น เอกราช ต่อ Royal Enfield อังกฤษแล้วก็หลังจากนั้นก็เลยผลิตอยู่ที่อินเดียมาตลอดนะครับ จนปัจจุบันเนี่ย Royal Enfield มาถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้ว นี่ ตัวคลาสสิกถังโครเมียม ยังไม่ได้ขี่ไม่เคยขี่เลยซื้อเรียบร้อยบ้านหลังนี้ โอเคเครื่องยนต์นะครับก็เป็นสูบเดียว500 ซีซี จริงๆมันมี350กับ500 350เนี่ยมันเป็น Bullet ตั้งแต่แรกมาก็เป็น350หลังๆมาก็เป็น500แต่จริงๆ350ก็ยังมีผลิตอยู่ ทำไมถึง มาซื้อ Royal Enfield ผมว่า หารถที่มันขี่ง่ายๆบ้าง ไม่หนัก โอเค อันนี้เราเดี๋ยวขอไปทำเรื่องเซ็น ไปทำเรื่องเซ็นซื้อก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาพาไปดูห้องซ่อมเขาว่าเป็นยังไงครับ